ใครกำลังเป็นแบบนี้บ้างคะ สู้ชีวิต แต่ชีวิตก็สู้กลับ อยากเปลี่ยนชีวิต พยายามเปลี่ยนความคิดก็แล้ว แต่ชีวิตมันก็ยังไม่เปลี่ยน ครูให้คีย์นี้ค่ะ ลองเอาไปทำกันดูนะคะ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนความคิดค่ะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คุณต้องเปลี่ยนความเชื่อของคุณ ที่คุณมีกับตัวเองด้วย คุณคิดว่าคุณน่าจะทำได้ แต่คุณไม่เชื่อว่าตัวเองจะทำได้ เรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้น เปลี่ยนแค่ความคิดไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยน แต่ถ้าเปลี่ยนทั้งความคิดและก็ความเชื่อที่เห็นตัวเอง ชีวิตเปลี่ยนแน่นอนค่ะ เอาง่ายๆตอนนี้ สิ้นปีนี้คุณเห็นตัวเอง เป็นแบบไหน เป้าหมายของคุณมีหรือยัง เหลืออีกไม่กี่เดือนเองนะคะ ตั้งเป้าหมายและพัฒนาตัวเองให้สอดคล้อง ให้มี skill ของความสำเร็จในแบบที่คุณมีความเชื่อ ไปในทิศทางเดียวกัน เดี๋ยวเรื่องวิธีการมันจะมาเองค่ะ อย่าคิดเยอะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ทำอะไร และทำไม่ทันในที่สุด